พอแต่อยู่ป.6 โอ้ยบ่มีหนึ่งจักตัวนี่ดีใจคักว่าซั่น
โอ้
เต้นย่อเต้นยอง
ย ว่าธรรมดาตัวนี้วัดโธ่วัดโธ่
อ่า อ่า
อยู่บ้านนี่เขาเอิ้นเก่งนี่ฮู้ว่าเขาเอิ้นเก่งในแบบนี้
ครับ
เออ แต่ว่า
เลยว่าอยากได้มาหานะให้ไทบ้านเพิ่นหยองนะเป็นคนมักหยอง
อ๋อ ขอทาอยู่สิเอาประโยคใดล่ะ
เดี๋ยวไปอยู่เก่านะครับ
บ่12คือกันบ่ล่ะ
สิใช้เวลาจักปีเอาประโยคเก่า
ผมบอก
สิเอาเวลาหลายปานใด หึ
เสียเวลาหลายปานใด
โอเคสำเนาถูกต้อง
เสียให้มันได้ก่อนเป็นผ่านเลยแล้วครับ
โอ้
เสียให้ได้ตอนเป็นเณรเลยแล้วครับ
โอ้แสดงว่ามีความมุ่งมั่นเติบนึง ปกติใส่จักปีครับอาจารย์
8 ปีครับ
8 ปีใด
ถ้าบ่ตกจักปีเลยก็8 ปีครับ
8 ปีใด
8 ปีก็อายุ20พอดีได้นาคหลวง
20 พอดี
แต่ตกได้ปีหนึ่ง2 ปีครับ20 22เพิ่นเสียอายุ13แล้วเพิ่นก็สิตกได้ปีหนึ่ง
อืม อืม
นะครับ
มีสิทธิ์ตกได้ปีหนึ่ง
อันไหน
มี
อันไหน
แต่เพิ่นบ่ตกดอก
คันเกินคัน
ครับผู้รับรอง
เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ตก
ว่าสิบ่ตก
ว่าสิบ่ตกนะครับว่าสิเอาให้มันเป็นทีละคันบืดบืดบืดไปเลยนะครับ
อ๋อ
คันแม่นฮอดแปดแล้วให้มันตกเทื่อเดียวพอไปเลยนะครับ
อุ้ย
ตกเทื่อนึงนี่เป็นครูนะครับ
ครับตกที่สองนี่เป็นผอ.โลด
พอ ตกเทื่อสองแม่นแล้วครับเป็นอาจารย์ใหญ่เลยนะครับ
ว้าคือคักคือแหน่แน่
อันนี้หยัง
เออ
รับรอง
ใครอยู่มีอุดมการณ์อยู่นี่
บ่ได้เซ็นรับรอง ของเขาเจ้าล่ะ
โอ้ อันนี้มาได้จักมื้อละ
เอ้า7 ปีครับ
มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งท่องได้จักหน้านี่
ท่องได้ตั้งแต่หน้า13ฮอดหน้า39 ครับ
อ้าวอันนี้ผู้รับรองของเฮาบ่
13 ฮอด 39
ใช่ครับ
ครับ
โอ้เก่งเติบอยู่บัดนี้
แล้วก็มาทวนนะครับ
อืม ปกติส่งแบบกับผู้ใดนี่
กับอาจารย์สดใสครับ
อาจารย์สดใส เพิ่นใจดีบ่
ใจดีครับเพิ่นห้องชื่อเงี่ยวหยอด
<laughs> โว้ย
รับรองเหรอ
ใจดีจะได้ห้องซื่อๆเงียบเด้อ เว้ยเว้ยเว้ย
ห้องซื้อซื้อก็เงี้ยอยู่แล้ว
ไม่
คันว่าใจดีก็ใจดีอย่างใดครับใจดีนะ
อืม
โดนๆก็จังสิให้
อืม
โดนๆ
ตอนไหนเพิ่นให้ตอนเจ้าเฮ็ดหยัง
ไปเฮ็ดหยังผิดแต่เพิ่นให้ ปกติเพิ่นเป็นคนใจดีเด้
บ่ฮู้นะครับ เคยได้ยินเสียงเพิ่นหายจักเทื่อเคยแต่เพิ่นเป็นคนเว้าดังมากครับผมยันน่ะผมยันคนเว้าดัง
อ๋อ ให้เขาเออคน ผู้มีเสียงมีพลังอำนาจ นั่นแหละ
เพิ่นมีเมตตาเนี่ย
เออ คืออยู่8 ปี บ่ตก ได้ประโยคเก้าเป็นนาคหลวง โอ้ ต่อไปเขาก็สิซาเบิดบ้านติบัดนี้ คิดว่าเขาสิซาบ่คันได้ประโยคเก้า
โอ้ยสิบานซาหาบานลือแล้วครับ
โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้
สู้ได้บ่ล่ะเว้ยต้องขอครูเด้อน่ะ
10 บ้านซาหาบ้านลือ
เออสู้ได้บ่
ขอทาขอทามาอยู่นี่ ได้หมู่หลายปานใดละอาทิตย์หนึ่งนี่
เออว่าวัด
โอ้
หึ
บืดเลยครับ
บ่อึด
เออว่าวัดเลย
ยังได้ปราบแจกๆเว้าเดียวก็ลงคาลมเลยครับ
โอ้
วังหาวังหันนี่อันเน้นสกลมา
บ่ธรรมดา อืม
ไปบอกว่าน้ำเพิ่นบ่ติดเลยบัดนี้
อ๋อ คิดว่าตอนเรียนกับตอนเว้านี่อันใดเก่งกว่ากัน
เร็ว
ตอนเว้าแล้วเรา
ไปคุยกันกับเขาไป รุ่นเดียวกัน
ตอนเว้าน่ะสิเก่งกว่าเรียน แต่ว่าเรียนจังตอนจบป.6
แม่นครับ
นี่เกรด4บักหลายโตหนึ่งบ่มีฮอดเกรด1นี่ก็น่าสิสูสีกันนะ
มันเก่งนะครับมันเก่ง
แม่นบ่ เออคนมันเก่ง ใครอยู่